สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ซองไอ้น้องนี่พากันขยันคักพี่น้องเอ้ยซองไอ้น้องนี่น้องฟ้าใสกับน้องแทน ขยันช่วยทำงานซอยพ่อพี่น้องเอ้ยซอยพ่อซอยแม่พุ่นน้องแทนก็สวนไงสวนไง บักหลาทุญาปะลุงแล้วบ่ลูก
ไปดีมาลุง
อ่ะยกดีๆยกงามๆ ใส่เสื้อแขนยาวผู้ใดใส่เสื้อแขนยาวเบิดมื้อมื้อนี้นะ น้องฟ้าใสอันนี้ อีร้อยยาเต็มเด้อลูกเด้อ อีร้อยก็ส่วนไปในนี่กว่าลูกอย่าส่วนมาในนี่มันสิตกขุม ผู้ ซ้ายทางพุ่นนะพ่อ งานก็ยังทันแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีงานก็แนะนำแม่น้องแทนน่ะเด้อ มีงานมีการพี่น้องเอ้ยเฮา แต่ว่าเฮาลาเพิ่นแล้วส อ่านเฮาลาเพิ่นแล้วสองเทื่อแล้วพี่น้องยังบ่ได้ออกอยู่ ลาสองเทื่อแล้วเทื่อที่สองนี่สิว่าแนวใดเนาะเฮาลาเพิ่นแล้ว สองพี่น้องขยันจังเลยอีหลาสบายดีปะลุงนะแม่ลูก
สบายดี
เออสองไอ้น้องพากันขยันดี
โอ้ย
โอ้ย
ดีนะที่มีท่าน
น้องฟ้าใสกับน้องแทนขยันซอยพ่อซอยแม่ทำมาหากิน แน่นี่คู่มื้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นอันน่ะได้แบบนี้ทุกมื้อเนาะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดซอย พ่อซอยแม่นะ ลากไปแล้วพุ่นลากไปเท น้องฟ้าใส เต็มถังได้พี่น้องมึงแน่พู น้อยๆก็บ่ได้ธรรมดาตื่นมานะล้างถ้วยล้างชามถาพี่น้องเอ้ย
เอา
เก่ง
ฮะ
ทาแป้งหน้าขาวไอ้แจ้แวะอยู่ ใส่ชุดนอนสีขาว <laughs> มันก็เปื้อนแล้วลูกเอ้ย เอิ้น
มาห้ามพอดเกิบ
อืมบักหำถอดเกิบ ทางพุ่นนะพ่อ ทางนี้นะแม่ของอันน้องฟ้าใสพี่น้องทางนี้พ่อน้องแทน งานการบ่ทันได้แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย
กินเร็วเลย
กินเร็วอีหลีว่าซะ
อย่ามาห้วยด้วยดีเด้อ
ให้กำลังใจเด็กน้อยสองโตนี่แหน่เด้อจ้าพี่น้องเด็กน้อยสองคนนี่แหน่เด้อจ้า ฝากขนมข้าวต้มมาให้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝากขนมข้าวต้มมาให้ ลูกๆหลานๆ พูนมันหนักอีหล่าก็อย่าเอาหลายติลูก
บัวแก้ว
แก่เอาบ่ พูนบ่ได้ธรรมดาได้ซอยแม่ซอยพ่อคุมื้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าแม่น้องแทนเด้อพี่น้องเพราะว่า อย่าว่าแม่น้องแทนเด้อว่าแม่น้องแทนมีแต่ยืนสั่ง <laughs> ขอถ่ายคลิปอนุญาตก่อนพี่น้องเอ้ยเลยก็เหลือกองเดียวนั่นแหละซองไอ้น้องเดี๋ยวพ่อเพิ่นทั้งพุ่นพ่อเพิ่นแล้วพ่อเพิ่นก็มาขวัดขวัดขวัด ก็อย่ามันลูกให้มันยื้อกินโลดลูก บักหลาอย่าเฮ็ดแมวติเลยลูก น้องแทนนี่มีเอื้อยเลยลืมน้องลืมน้องไก่ทองแล้วพูนโอ้เก่งได้ลูกชายหลายอีแม่นี่ลูกชายค้ำลูกชายคูณอีแม่นี่ ใส่เสื้อแขนยาวเบิดมื้อเพราะว่ามื้อเช้านี่อากาศเย็นแน่พี่น้องเอ้ยก็เลย ก็เลยอัน อันนะก็เลยใส่
มาพี่พี่มาเอาตัวนี้ มา บอ ตัวนี้ เอาตัวนั้นโอ้
รถฟอร์ด
เอาตัวนั้น มันโดนไปนี่ มันโดนไปนี่แม่ คนมา
สองไอ้น้องพากันขยัน
ดี
สิตอมแสงไฟแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหาสิลองปิดแฟลชปิดแฟลชผัดมืดพี่น้องเอ้ย เปิดไฟ ปูนสวนใส่สวนใส่ปู เสื้อแขนยาวน่ะแม่สิถอดให้ก็บ่ให้แม่ถอด อากาศมันเย็นเด้อากาศมื้อเช้านี่ก็ตื่นมานั่นหูอิหยังเพิ่นก็เย็นแข้งขาเพิ่นเย็นก็เลยใส่ให้เพิ่นซะ พูนเหยียบพูน โอ้ยบ่แล้วแล้วไปล้างตีนเด้อลูกเด้ออย่ามันคันเด้อลูกเด้อ
อ้าวอะไรให้เกิดอะไร
โอ้ทันงัวกินเสยเว้ยอีร้อยก็เอายับเข้าไปใกล้ๆติแหละลูก ยับเข้าไปอีก เออ
โอ้ย เอาไปอีกเลย
เหือจนเหือย่อยเหือบักหลาสิอาบน้ำอยู่บ่นี่ บ่อาบแกงหัวลึกๆบ่บักหลาบ่ได้คิดฮอดน้องไก่ทองบ่บ่ได้คิดฮอดบักเตี้ยบ่ลูก คิดฮอดบัดมาน้องโทรมาเพิ่นบ่เว้านำน้อง
อ้าว ทำยังบ่มือ
บักคำยังบ่เมื่อบ่ อืม
บ่มือ
ข้าวแลงก็บ่ทันได้กินได้พี่น้องจ๋า
อย่าเอาอะไรดิ
อย่าเอาหลายตีว่าซะ
อย่าเอาอะไร
ไปแล้ว
อย่าคนนั้น อย่า
ผู้
ว้าวอย่าทำว่าวันไหนลงมากันทางนี้ได้
พู้นพี่น้องงัวมันกินอาหารพี่น้องเป็นแถวเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบผู้ประจักพี่น้องเพราะว่าเฉพาะงัวลีก็สี่สิบแล้วเนาะ พู้นเป็นแถวพี่น้องมันกินอาหาร มันกินอาหารเป็นแถวอยู่
พี่น้อง
อาหารแลงเฮาก็คือหนึ่งเฮ็ดแกงเฮ็ดแล้วก็อันนี้อบไก่อันนี้ต้มไข่พี่น้องเอ้ย
คือบอกว่ามีแกงเฮ็ดแกงไก่แกงไข่
<laughs> มีแต่
คือบอกแกงไปเรื่อยหรอ
อันหนึ่งเฮ็ด
เจ้าคือบ่เฮ็ดค่ะ
บ่ได้เฮ็ดแจ่ว
เจียวเจียวเคี่ยวมัน
บ่ว่าง
เดี๋ยวก็ไปเห็ดตามตอนนี้เลย
อืม
โอ้ย
อันนี้เขาก็เอิญว่าวางโมเมนติ
ห่วย
จาน หน่อย เวลากินข้าวแล้วจานเป็นอะไรวะโป๊ก
ไปล้างมือ
โป๊กเขา
ลูกชาย เฮ็ดแจ่วกินห่ำกินไปแล้วนะ
กินเป็นบ่
มาเด้อพี่น้องอันนี้ทีมงานทีมงานสักแหงผู้ใดอยู่ใด มาอยู่น้ำเด้อ
แม่
อืม
งาน
แม่จะตำเจียวให้นะกินบ่เป็นบ่มีเจียว
อืม
อืม
ไปอีแน่อีแน่ อีแน่ยางอีแน่
พริกดิบเด้อตำ
เออ
สั่ง มีการสั่ง เออแจ่วพงหะนะยายบีบบักนาวผาดลงหามันก็แซ่บแหละ
ครับงานเราไม่ใช่
พูนงัวก็กึกกักกึกกักกึกกัก
มาบนละ
หยอดมาก่อน ยังไง รีดนุ่มสบายนุ่ม กระซ้ำเก่า
โอ้ยมันก็ซ้ำเก่านะเวลาเก่าหั่นแหละ
รีด รีดนุ่ม สามโมงกระซ้ำเก่า อ่านะ
แกเอานะกว่าลูกเสือนะบ่ได้งัวกินเกะกะกะเล็กเกะขากะเล็กเกะขาอีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
พอน้องแท้น่ะมาอยู่นี่เพิ่นเอาเพิ่นอ้วน กินมื้อหนึ่งสามเวลาได้เฮ็ดงานเมื่อย ใครมีการมีงานดีก็บอกแม่น้องแทนเด้อพี่น้องแม่น้องแทนบ่ไหวแล้ว แม่น้องแทนสิออกงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาโทรศัพท์พอเลยเอามา
สิออกงานอีกแล้ว
ว่าบ่ใช่ใช่
เอาไว้ดูพูดตัวนี้
แล้ว
เบิ่งเขากินก่อนพี่น้อง ลาไปไสนะลูก
มาล้างมือ
ล้างมือบ่
เฮ้ยอวดอวด โทรศัพท์แต่ละเครื่องมันต้อง ต้องมีต้องมีเฟซอีนี่ทุกเครื่อง เราอีเข้าใจอ่ะ
มันเป็นความเป็นเสือ
อืม พอกับรับแล้ว
อืมพี่น้องอาหารแลงหนึ่งเฮ็ดนางฟ้ากับแกงเฮ็ดนางฟ้าจักแซ่บหรือบ่แซ่บ บ่แซ่บก็กินแล้วนะ
มันอยู่ไปเนาะ
จ้า จ้าเห็ดเกินอันนั้นด้วย เห็ดคือโบราณอยู่ เห็ดคือโบราณอยู่ ตอนอื่นนะจ๊ะ
แล้วแล้ว
ต่อต่อไปนี่ก็จริงใช่ยังก็สิพอนั่นแหล้ว
บักคิดหน่อย
หมักพริกหน่อยอย่าไปกัดได้ลูกหมักพริกหน่อยก็ได้
มันเผ็ด
ทำบ่ผ่านตลอด
มาห้ามบ่เคยกินเป็นเผ็ดกลายเป็นเผ็ด
เปิ้นพี่น้องกินข้าวน้ำในกว่า
วางแผนใหม่ด้วย มันละเป็นโนหลังมันสะอาดไปแล้ว
อ๋อเขาไล่อย่างนี้นะ
อืม
บอกไป
มันนอนอยู่ ยันมันเขาก็ต้อง
ยัง
หนึ่งเวิร์
นี่เรื่องนะ
ตัวอยากเอาไว้อยู่เห
เอาเย็นบ่
ว่าเอาไว้
ตายที
เอามาหน้านะเอามา
ขาตั้งกล้องเฮาก็ซื้อมาก็หักอีกเลยพี่น้องเอ้ยตั้งสามร้อยโอ้ย
น้ำ เอามาน้ำมาห้ามอยากกินนะ
แต่ตอนนี้
เสียดายจ้อยๆ
คือบ่แก้เชื้อนะบ่ฮ้อนดิ
บ่ฮ้อนติลูก
อืม อืมอืมนะ
ให้ถูกหลับมัน
เอา
ให้ถูกมา ลุงโทรมาตอนไหนอีก
อาหารแลงเฮามีแต่ของแซ่บๆจะสิกินหยังแต่ละมื้อเลยเนาะเอ้ยกินกันอยู่หกคนแต่ละมื้อนะ
ฮะ ฮะ
หกคนเนาะ ก็กินกันแบบนี้คู่มื้ออะไรพี่น้องครอบครัวซ้ำครอบครัวเดียวกันเนาะ
เอาจีอ้วนบ่
เด้ไข่บอกคำนี่แกออกนะเสือนะวุมัดนะ
นี่เอาจีอ้วน เอาไปจี
เด้ไข่บอกคำนี่ก็น้ำปลามาใส่ให้
บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อจ้าปะลุงลาก่อน
ฮะ เอามา
ครับ
เด้อ
เห็นลุงโทรมาครับ